สวัสดี มีอะไรให้ช่วยไหมครับ โอ้โห เธอสวยอะไรเบอร์นั้นน่ะ
อ๋อวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลย ฉันสวยและก็โสดมาก สวัสดีนะหนุ่มๆ เป็นยังไงกันบ้าง
รู้ไหมปู่รู้สึกหายป่วยทันทีเลย รู้สึกกระปรี้กระเป๋าเหมือนเด็ก แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมห้องแบบเธอนะ
หนุ่มๆใจเย็นก่อนสิ ฉันต้องไปหาเพื่อนแล้วค่ะ บอกทางฉันได้ไหมคะ อ๋อมีคนล้มตรงนั้นนะ ช่างเถอะฉันไปเองดีกว่า ไปก่อนนะ สวัสดีแดน นายอยากเห็นอะไรมะ เธอชอบมันหรือเปล่า ใช่มันคือหนูแฮมสเตอร์เพื่อนรักของนายในลูกบอลไง บอกมันจะให้นายดีขึ้นเร็วๆนี้นะ
อะไรกันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย หลอกลวงกันนี่ ไปเล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า เป็นวันดีๆในการทำงาน หยุดก่อน เอาสัตว์เลี้ยงไปไหน ที่นี่คือโรงพยาบาลนะสาวน้อย เราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามา เพราะงั้นฝากกระต่ายไว้ตรงนี้ก่อน เยี่ยมมาก มันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ แล้วเธอเป็นอะไรมา อะไรกัน ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปงั้นเหรอ แล้วจะทำยังไงกับสตีวี่อะสุนัขสัตว์เลี้ยงของฉัน บางทีถ้ามือไม่เจ็บขนาดนั้น ไม่มันเจ็บมาก เอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ไอเดีย ฉันจะแกล้งทำว่าเป็นตาบอด แล้วสตีวี่ของฉันจะได้เข้าไปในฐานะสุนัขนำทาง ตอนนี้มาทดสอบกัน สวัสดี ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นจริงๆนะ เอ๊ะใครอยู่ชั้นการนายเป็นใคร โอ้ นายตาบอดหลอกล้องั้นผ่านไปได้ รู้สึกแย่จังเลย โอ้ลูกบอลหล่นนะ หยุดนะ สตีวี่ ไม่นะ เด็กนิสัยเสีย พอกันทีสตีวี่จะจัดการนายเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จะไม่มีขนม เขาหายไปไหนแล้ว ฝากถือหน่อยครับ ผมต้องไปตามจับเจ้าสีขา หยุดนะ พอทีแล้วเข้าแล้วเข้า สำเร็จ พวกนายมองเห็นได้ยังไง ออกไปจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นั่นกับหมาของนาย ต้องทำภาษาตรงนี้สักหน่อย โอ้ สวัสดีครับ มีลูกน้อยมาด้วยเหรอ น่ารักจังเลย ผมมีของเล่นให้ลูกน้อยด้วยนะ เดี๋ยวนี่สิ มาดูกัน
เดี๋ยวก่อนนะเขานอนอยู่ โอ้ไม่นะสายไปแล้ว ใช่ในนั้นมีสุนัขอยู่ ขอโทษค่ะฉันต้องไปเช็คร่างกายนะ แต่ฉันกลัวการอยู่คนเดียว เป็นไปไม่ได้จริงๆหรอ ให้ฉันไปกับมันนะ เข้าใจแล้วค่ะก็ได้ คุณจะไม่เห็นเราอีก
แต่ฉันยังมีของเล่นอยู่เลย หยุดนะเธอจะไปไหนกัน เดี๋ยวก่อนนั่นมันหนูตะเภาใช่ไหม หยุดเลย ส่งมาเดี๋ยวนี้ เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา เสียใจด้วยฉันไม่ได้สร้างกฎเอง เธอจะได้คืนหลังจากพบแพทย์เสร็จแล้ว
ห้ามเอาสัตว์ไปงั้นเหรอ ฉันทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีแมลงสาบที่น่ารักของฉันนะ โอ้นายคนนั้นถูกตัดจนน่วมเลย แต่เขาทำให้ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันจะพันผ้าพันแผลรอบหัว แล้ววางขวดแมลงสาบไว้ปิดตรงนี้ และบุรุษพยาบาลจะไม่เห็นฉันแน่นอน โอ้ยเจ็บจังเลย เจ็บจัง
สวัสดีครับทำไมอะไรมา โอ้โห หัวปูดขนาดนี้ ฉันเคยเห็นแต่ในการ์ตูนนั่นเนี่ย เข้าไปได้แล้ว
โอ้ยปวดหัวจังเลย สวัสดีค่ะคุณย่า คิดว่าหัวหนูปูดงั้นเหรอ ทุกคนเชื่อสนิทเลย แต่นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันต่างหาก มันคือแมลงสาบ น่ารักมากๆ ฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีพวกเขาได้ มันทำให้ฉันดีขึ้น คุณย่าจะไปไหนคะ มันไม่เป็นอันตรายนะ
สวัสดีคุณพยาบาล ผมมาเช็ดแผลนะและมีเพื่อนมาด้วย เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้กันเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลย ถ้ารู้มาก่อนจะไม่มาโรงพยาบาลนี้เด็ดขาด นี่มันใจร้ายมาก
อะไรนะห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ แล้วปลาของฉันล่ะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อจริงด้วย ฉันนึกไอเดียจริงๆได้ ฉันเทปลาในถุงน้ำเกลือแบบนี้ และพวกเราจะสามารถเข้าไปได้แน่นอน เขาต้องไม่สังเกตเห็นด้วย และฉันจะแกล้งเป็นว่าฉันไม่ใส่น้ำเกลือ เอาไปแขวนไว้ตรงนี้ และจากนั้นก็ไปลองกัน โอ้สวัสดีค่ะ ฉันรู้สึกแย่จังเลยอะ
อะไรกันเนี่ยน่าสงสารจังเข้าไปได้
สวัสดีค่ะคุณปู ฉันเป็นรูมเมทคนใหม่นะคะ และฉันเอาปลาของฉันผ่านเข้ามาได้ด้วย ตอนนี้ย้ายพวกมันกลับไปที่ที่คุ้นเคยกัน
โอ้อาการไอของฉันมันทรมานจริงๆต้องดื่มน้ำสักหน่อย โอ้นี่มันอะไรแปลกๆอะพระเจ้า ฉันดื่มปลาเข้าไปจริงๆเหรอแย่ที่สุดเลยมันเป็นของเธองั้นเหรอ ที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะน่าขยะแขยงพระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย เธอพาตัวอะไรเข้ามาในโรงพยาบาล เธอสับสนหรือเปล่าคลินิกสัตว์อยู่ข้างๆนะ ไม่ใช่ตรงนี้ นี่เป็นโรงพยาบาลสำหรับคน
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ฉันต้องการVR หนูของฉันในนั้นด้วย ฉันมีไอเดีย เธอฉลาดมากใช่ไหม งั้นเธอจะไปที่ห้องฉันผ่านช่องระบายอากาศนะ เหมือนสายลับไง สวัสดีค่ะ ฉันไม่มีสัตว์เลี้ยงจริงนะ
มีอะไรอยู่ใต้หมวกหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลยนะคะ
อ๋อและอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ มาดูกันชีสเหรอ เธอเอามาทำไมเนี่ย มีรูด้วย แปลกจังเลยที่เธอกินมันนะ เอาล่ะ ไม่เป็นสัตว์ก็ผ่านไปได้
สวัสดี ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเธอนะ รอแป๊บนะ ฉันต้องไปเจอเพื่อนก่อน มีอา มีชีสรอเธออยู่ตรงนี้นะ มาเอาชีสแล้ว เธอฉลาดจริงๆ มาคนเดียวก็ได้ แถมมาถูกห้องด้วย สุดยอด กินชีสเยอะๆ
ใกล้จะเปลี่ยนกะของฉันสักทีหยุดก่อนนะ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาและแฮมสเตอร์ก็เป็นสัตว์เลี้ยงหน้าขน ฝากไว้กับเราก่อนนะแล้วมาเจอกัน
อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอหอยทากก็ห้ามสิฝันร้ายชัดๆต้องทำอะไรสักอย่างแล้วลิซซี่ของฉันต้องไปกับฉันด้วยนะ โอ้ฉันคิดว่าเป็นเชฟน่าจะช่วยได้ หรือพูดถูกก็คือหม้อกับรถเข็น เราต้องแอบไปเอาหยิบชุดแล้วก็รถเข็นไปอย่างเงียบๆซ่อนหอยทากไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดด้วยโจ๊ก และไปกันเลย เอาชุดไปด้วย
โอ้เธออีกแล้วเหรอ วันนี้เรามีอะไรกิน
Could you please?
มันคืออะไรนะ เอ้ย โจ๊กเหรอ น่าขยะแขยง ฉันจะกินขนมเอาไปให้คนไข้ดีกว่า
โอ้สำเร็จ
Oh.
ทำไมเธอไม่ชอบกินโจ๊กกันนะ เดี๋ยวฉันเสิร์ฟอาหารอร่อยๆให้เธอจะหายป่วยเร็ว นี่คือยาที่ดีที่สุด กินให้อร่อยเลยนะ อ๋อเลสซี่ของฉันอยู่นี่เอง ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย
โอ้ในนี้ร้อนจังเลย หยุดก่อน เธอจะไปไหน ห้ามนะ เต่าเหรอ แปลกมาก ส่งมาเลยถึงเข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะดูแลจนกว่าเธอจะตรวจเสร็จ เร็วเข้า
อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ แต่ปาสคาลไม่สามารถอยู่โดยไม่มีฉันแม้แต่นาทีเดียวนะ เราแยกจากกันไม่ได้นะคิดสักอย่างแล้ว จริงด้วยฉันต้องการซ่อนมัน ปาสคาลนั่งอยู่บนหัวของฉันก่อนนะ เราซ่อนเธอไว้ใต้หมวก และก็มีผ้าพันคอด้วย เยี่ยม เท่านี้ก็แอบไปกันได้ แกล้งทำว่าเป็นไข้หวัด หนาวจังเลย ฉันอุณหภูมิตั้ง 39.9 แน่ โอ้สวัสดีค่ะคุณพยาบาลฉันต้องการหมอ ด่วนเลย ไม่มีสัตว์ด้วยแค่เป็นหวัด
Thank you.
งั้นเข้าไปเลย เธอไม่มีสัตว์จริงๆ แต่วันนี้หลายคนพยายามเอาสัตว์เข้ามาแต่ฉันก็จับได้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะ มีกิ้งก่าอยู่บนหัวของเธอได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมต้องทำตัวแบบนี้ในกากของฉันเนี่ย จะมีใครเอาช้างมาไหม
ฉันไม่เคยเห็นลูกกวาดสกิทเทิลซี่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ และไม่เคยตกแต่งบ้านขนมปังขิงแบบนี้ด้วย ดูนั่นสิ ครีมก็ใหญ่ขึ้นเหมือนกัน ฉันคิดว่าฉันสามารถทำให้บ้านที่สวยออกมาได้นะ ดูนี่สิมันเจ๋งแค่ไหน ฉันคิดว่ามันต้องออกมาอร่อยด้วยนั่นเนี่ย เอาล่ะนั่นฉันไม่ต้องการ คอยดูนะมันสนุกแค่ไหนใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เอาล่ะ อิฐพร้อมแล้ว เอาวัสดุที่เหลือเข้าไปข้างในกัน ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เยลลี่ใส่ลุงก็เหมือนกัน การอื่นฉันอยากลองก่อนนะ อร่อยจังเลย ไม่ล่ะ ฉันจะไม่ใส่เข้าไปข้างใน แต่ฉันใช้มันตกแต่งหลังคาดีกว่า ดูสิว่ามันสดใสแค่ไหน และเพื่อป้องกันไม่ให้มันปลิวนะ ฉันใช้ลูกกวาดสกิทเทิลส์ของฉัน มันยังสดใสอีกด้วย และยังทำหน้าที่เป็นตัวถ่วงน้ำหนักที่ยอดเยี่ยม ฉันนี่เก่งจังเลย ตอนนี้ก็ได้เวลาของ candy แล้ว ย่า ย่า ฉันใช้มันตกแต่งด้านนอกด้วย และมันมีสีแดงและก็สีขาวน่ารัก มันจะออกมาสวยงามมาก แต่ยังไม่หมดนะ ต้องมีลูกกวาดอีกเยอะๆ ไม่ใช่แค่แบบเดียวด้วย แล้วก็อย่าลืมปล่องไฟนะ เราต้องตกแต่งมันเหมือนกัน แล้วจะทำยังไงกับหน้าต่างดีนะ โอ้ช็อกโกแลตของไบรอันต้องเข้าแน่นอน เขาไม่ต้องการมันอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยฉันโดนขโมยช็อกโกแลตตอนกลางวันแสกๆอย่าแค่งกได้ไหมเนี่ย ช็อกโกแลตมันอร่อยมากๆด้วย และมันก็เหมาะกับหน้าต่างของฉัน มันทำให้น่ารักยิ่งขึ้น โอ้อร่อยจังเลย เอาล่ะงั้นก็หักและเอามาตกแต่งกัน พร้อมแล้ว เราต้องทำให้มันสดใสยิ่งขึ้นด้วยนะ เอาล่ะ บ้านของฉันเกือบจะพร้อมแล้ว ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ
งั้นตอนนี้ก็ตาฉัน มาเริ่มจากแผ่นเยลลี่กัน เอ้ย เอ้ย หนักเป็นบ้าเลย เอ้ย เจ็บจังเลย เยลลี่โง่เอ้ย ฉันหวังว่าอย่างน้อยมันจะเข้ากับผนังนะ เอาล่ะ มาลงมือกัน เอ้ย หนักอะแบบนี้แหละ ใกล้แล้วไม่เลวฉันคิดว่ามันออกมาน่ารักมากเลย ฉันมีบ้านเจ๋งๆที่เหมือนทำมาจากน้ำแข็งอะฉันคิดว่ามันสวยจริงๆนะ และส่วนสำคัญที่สุดของผนังก็คือฉันจะสร้างหน้ายิ้มจากโอริโอ โอริโอชิ้นใหญ่ๆ2ชิ้นจะเป็นลูกตา ส่วนชิ้นเล็กๆฉันใช้ทำปากไง ใช่แล้ว แต่นั่นยังไม่หมดนะ ฉันต้องการทำจมูกด้วยเพื่อจะทำมันฉันจะเอาเมล็ดของแครอทออกมา นี่ไง เห็นไหมล่ะ จากนั้นก็หว่านเมล็ดลงไปในถัง แล้วก็ขุดหลุมลงไปลึกๆ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็รดน้ำสักหน่อยละ มีแครอทแล้ว ตอนนี้แค่ต้องดึงมันออกมา เออแต่ยังไงล่ะมันฝังรากลึกเกินไปอะ โอ้ย โอ้ยโอ้ไบรอันมาช่วยฉันหน่อยสิฉันต้องการความช่วยเหลือ ช่วยฉันดึงแครอทออกมาทีนะ เออ มันไม่ได้ผลนะฉันต้องการแรงของฟีบี้ด้วยเราเข้ามาช่วยดึงหน่อยสิ
ก็ได้
ได้แล้ว เย้ ขอบคุณทุกคนมากเนอะตีมือกันหน่อย
Hey!
เฮ้ยแล้วฉันล่ะ
ก็ได้ตีมือกัน ฉันไม่ต้องการใบสีเขียวมันไม่จำเป็น ส่วนแครอทจะเป็นจมูกที่สมบูรณ์แบบ มันกลายเป็นบ้านตุ๊กตาหิมะ ส่วนหลังคาฉันจะโยนหมวกขึ้นไป มันต้องออกมาน่ารักแน่แน่ แทน พวกเธอดูนี่สิมันออกมาสุดยอดมากเลย ไรอันเราดูบ้านนายอยู่นะ
รู้เลยมะบ้านของฉันต้องเจ๋งกว่าของพวกนายอะ
ฉันจะห่อมันด้วยกระดาษของขวัญ มันจะออกมาเหมือนของขวัญจริงๆ เจ๋งเลยใช่ปะล่ะ แต่ว่า นั่นยังไม่หมดแค่นั้นนะ มีของตกแต่งคริสต์มาสน่ารักน่ารักก็ไม่เลว ฉันจะแขวนลูกบอลปีใหม่ไว้ตรงนี้ด้วยมันทำให้บ้านของฉันดูรื่นเริงมากขึ้น
เอาล่ะแล้วจะแขวนอะไรอีกดีนะ
Oh.
จริงด้วยนี่แหละที่ฉันบอกไว้
เจ๋งไปเลย เอาล่ะ ยังขาดอะไรอีกนะ โคมไฟ มันก็ดูเข้าเหมือนกันแหละ ฉันคิดว่าบ้านของฉันดูเจ๋งกว่าบ้านของพวกนายอีกนะ แล้วเราต้องทำอะไรต่อหนังสือบอกหน่อยสิ อ่าฮะแล้วเราตกแต่งร้านหน้าบ้านแล้ว นั่นง่ายมากก่อนอื่นฉันต้องการรถลากเลื่อนพร้อมของขวัญ จากนั้นก็ออกมา นี่ไงล่ะปืนมันจะสร้างหิมะเทียมได้
ลุยเลย
ปุ้ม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 ระวังด้วยนายยิงที่ฉันนะนี่มาอะไรกันเนี่ยนวลเหรอ
แล้วยังไงตอนนี้เรามีหิมะเยอะมากแล้วก็น่ารักสุดๆด้วย มันทำให้เกิดหิมะตกจริงๆได้อะ ดูนี่สิ มันเจ๋งแค่ไหน นอกจากนี้ฉันยังมีลูกบอลอีกมากมาย ฉันต้องการลูกใหญ่แบบนี้แหละ เรามาจัดงานปีใหม่กัน
Oh.
เราจะขาดต้นคริสต์มาสได้ยังไง มันกางออกมาเองทันทีเลย แล้วก็ใส่ของขวัญทั้งหมดไว้ใต้ต้นนี้ มันควรอยู่ที่นั่นแหละ โอวิเศษไปเลย สวยงามมาก แต่ว่ายังขาดอะไรอีกนะ ใช่แล้ว ตู้ไปรษณีย์แถมฉันยังมีสีแดงด้วย และตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาส ในนี้ฉันใส่จดหมายถึงซานต้า ก็ไม่เลวนะ แต่ฉันทำบ้านที่สวยกว่าเยอะแน่ และต้นคริสต์มาสของฉันก็ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา แต่เป็นต้นไม้คริสต์มาสต้นช็อกโกแลต เห็นไหมล่ะสวยแค่ไหน และมันกินได้ด้วยนะ ฉันตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาส แค่มีครีมยังไม่พอนะ ฉันยังมีคุกกี้ขนมปังขิงที่เหมาะกับต้นไม้นี้สุดๆเลย หนุ่มๆสามารถลองได้นะ แต่อย่าลืมเหลือให้ฉันด้วยล่ะ เย้ และของขวัญก็เป็นแบบกินได้เหมือนกัน แต่นั่นยังไม่หมดนะ ฉันจะเอาลูกกวาดมาวางด้วย มันดูเหมือนตอไม้เลย จากนั้นก็งอช็อกโกแลตและเอาไปวางบนที่ลูกกวาด มันจะเป็นที่ม้านั่ง เอาล่ะ แบบนี้ล่ะ จากลูกกวาดที่เหลือจะสร้างทางเดินเข้าบ้าน เพื่อจะได้ไปบ้านได้ถูกนะ เจ๋งไปเลย จากนั้นฉันต้องการช็อกโกแลตแท่งทวิกส์ มันจะช่วยฉันสามารถสร้างรั้วได้ ไม่เพียงแค่แข็งแรงนะ แต่ยังอร่อยมากด้วย แต่นอกจากฉันไม่มีใครได้กินหรอก ต่อไปติดตั้งตู้จดหมายที่กินได้ และถังกินได้สับจุ๊บจุ๊บด้วย ใครอยากกินก็หยิบได้เลยอันเนี้ย ฉันคิดว่าเป็นบรรยากาศที่วิเศษสุดๆปูนปูนแดน แล้วนายรออะไรอยู่ล่ะ ตกแต่งบ้านของนายได้แล้ว เร็วเข้า ตกแต่งเหรอ จริงด้วยถึงเวลาแล้ว ก่อนอื่นฉันต้องขุดหิมะสักหน่อย และที่ฉันกำลังทำก็คือเพื่อสร้างสไลเดอร์น้ำแข็ง มันพร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันสไลด์ลงไปในหิมะเลย มันไม่เพียงแค่สวยเท่านั้นนะ แต่ยังสนุกมากอีกด้วย โอ้ แต่สไลเดอร์อย่างเดียวยังไม่พอ ตุ๊กตาหิมะก็เข้ากับที่นี่เหมือนกัน เพราะบ้านของฉันยังขาดตุ๊กตาหิมะไปได้ยังไงล่ะ มันต้องเข้ามากแน่นอน ปั้น2-3ลูก แล้วก็มาทำหน้าของตุ๊กตากัน ฉันจะทำจากคุกกี้ลูกกวาดและโคนวัฟเฟิล และเพื่อให้ตุ๊กตาหิมะไม่รู้สึกหนาวนะ ฉันจะใส่หมวกและก็ผ้าพันคอให้เขาด้วย เขาจะได้รู้สึกอบอุ่นไง แต่ว่ามันยังไม่พอ ฉันต้องการน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ โอ้ยหนักจังเลย แต่เพื่อตกแต่งบ้านฉันทำได้ทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็มาแกะสลักน้ำแข็งกันได้เลย ฉันอยากทำต้นคริสต์มาสให้ตัวเองเหมือนกัน โอ้ใช่ มันต้องอย่างนี้สิ และไม่โตด้วย ต้องอย่างนี้เลย หนักจัง แต่ฉันต้องยกเข้ามาใกล้ๆบ้าน แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟเรืองแสงสีฟ้า ส่วนรั้วฉันจะสร้างจากเยลลี่เหมือนกัน แผ่นแบบนี้เหมาะมากในการสร้างผนัง มันต้องออกมาสุดยอดแน่นอน เหลือแค่ต้องติดตั้งกล่องจดหมายจากน้ำแข็ง เท่านี้ก็เรียบร้อย ลานหน้าบ้านของฉันพร้อมแล้ว ต้องทำอะไรอีกหนังสือ
อ่าฮะ ต่อไปเราต้องตกแต่งภายในบ้าน
ใช่แล้ว ข้างในยังดูน่าเบื่ออยู่ แต่ฉันสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้เดี๋ยวนี้ เริ่มจากพรมสีแดงแสนสบายกัน มันอยู่ในนี้แหละ มันนุ่มมากเลย เยี่ยมมาก ต่อไปฉันต้องการท่อนไม้ มีเยอะๆ แต่มันก็หนักด้วย แต่ว่ามันช่วยฉันตกแต่งผนังได้
โอ้ย
และเพื่อจะทำมันฉันต้องตอกตะปูกับไม้เข้ากับผนัง เรื่องนี้มันง่ายอยู่แล้ว ใช่แล้วเจ็บเป็นบ้า ฉันประเมินความแข็งแกร่งของตัวเองสูงไป แถมตอนนี้ยังเจ็บนิ้วด้วยถ้าเหมือนพอค้อนโง่ๆเอ้ยลองอีกครั้งก็ได้ บางทีอาจจะดีขึ้นในครั้งที่สอง โอ้จริงด้วย มันสำเร็จ ตอนนี้แค่ต้องตอกไม้ให้เต็มกำแพงที่เหลือ ฝั่งนี้ก็ตอกเหมือนกัน มันจะเป็นบ้านที่อบอุ่น ฉันเก่งไปเลย แต่ตอนนี้ยังดูว่างเปล่าเกินไปอะ ฉันต้องการเตาผิง ฉันยกมันขึ้นมาด้วยเชือก โอ้ย ดูนี่สิมันเข้ากับมุมนี้แค่ไหน บนเตาผิงฉันจะวางสวนสนุกขนาดจิ๋วไว้ เห็นปะล่ะมันขยับได้ด้วย ฉันคิดว่ามันเป็นการตกแต่งที่ยอดเยี่ยม ต่อไปต้องแขวนถุงเท้าไว้เหนือเตาผิง ซานต้าจะเอาของขวัญมาใส่ให้เรา แต่ที่ผนังยังขาดสีสันอยู่นะ อย่างพูดนี่ไง ถ้าไม่มีมันมันดูไม่สำเร็จนะ ที่ผนังดูสุดยอดไปเลย และยังมีพวงคริสต์มาสด้วย และถุงของขวัญสีแดงก็ดูเข้ากับผนังสุดๆ พร้อมแล้ว และตกแต่งอีกนิดหน่อยก็ไม่เลว แต่ว่ายังขาดอะไรที่ให้ความสุขสบายอยู่นะ นั่นก็คือเก้าอี้โยกเยกไง มันอยู่นี่แล้ว แล้วเราต้องการตุ๊กตานัทแครกเกอร์ด้วยอีก 2-3 ตัว ในกระเป๋ายังเหลือรถไฟของเล่นอยู่ ออกมาเลย มาทำให้ห้องนี้สนุกยิ่งขึ้น รถไฟกำลังออกจากชานชาลาแล้ว ปูนปูน เจ๋งอะ มีต้นคริสต์มาสข้างนอกแล้ว ในบ้านก็ควรมีสักต้น มันดูสดใสมากเลย และของขวัญก็วางอยู่ข้างๆกัน ทุกอย่างพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็พักผ่อนได้ ได้เวลาแห่งความสุขกับคุกกี้แสนอร่อยและโกโก้หวานๆ สุขสบายมาก ฉันต้องตกแต่งบ้านยังไงดีนะ งั้นมาเริ่มจากพื้นกัน ฉันคิดว่าช็อกโกแลตแท่งต้องเหมาะมากแน่ และในนี้ฉันเดินด้วยรองเท้าที่น่ารักที่สุด โอ้ น่ารักจังเลย ต่อไปฉันต้องการครีม มันช่วยตกแต่งผนังในบ้านหลังนี้ได้ สวยจัง และจากนั้นก็ติดลูกกวาดสกิทเทิลส์เป็นแถบติดกับพื้นนะ และติดอมยิ้มกับไม้เท้าที่ผนังเหมือนกับด้านนอกเลย เพราะว่าขนมพวกนี้มันเจ๋งที่สุด พร้อมแล้ว ต่อไปฉันจะสร้างโซฟาให้ตัวเองล่ะ มันทำมาจากขนมปังขิงเหมือนกัน ฉันใช้ครีมเป็นตัวเชื่อมไง และมันก็เป็นโซฟาที่ยอดเยี่ยมของฉัน เจ๋งไปเลย แบบเนี้ยยังสบายมากด้วยนะ แต่ถ้ามีโซฟาแล้วก็ต้องมีโต๊ะ มันทำมาจากขนมเหมือนกัน และตอนนี้ก็ถึงเวลากิน เพราะบ้านของฉันเสร็จแล้ว อืม
ฉันนี่เก่งจริงๆ
เหมือนกันกับภายนอกฉันตกแต่งภายในบ้านด้วยแผ่นเยลลี่ เดี๋ยวพูดให้ถูกก็คือติดที่ด้านล่าง มันจะเป็นพื้นที่ทำมาจากแผ่นเยลลี่สีฟ้า พร้อมแล้ว และจากนั้นก็ที่พื้น ส่วนผนังจะฉีดสเปรย์ และนั่นก็คือสเปรย์สีขาว แต่ผนังสีขาวเฉยๆมันน่าเบื่อเกินไป มาตกแต่งมันด้วยเกล็ดหิมะสีฟ้าดีกว่า
Yes!
ติดลงไปเยอะๆเลย และที่นี่ฉันจะนั่งเก้าอี้สีฟ้าเหมือนกัน มันเยี่ยมมากเป็นการตกแต่งภายในได้อย่างลงตัว และฉันมีชั้นวางของสีเดียวกันด้วยนะ ที่นี่ฉันจะวางตุ๊กตาหิมะน่ารักน่ารัก2 ตัว ฉันว่ามันออกมาเจ๋งจริงๆ แต่ชีวิตนี้จะไม่มีทีวีได้ยังไง เราต้องการสิ่งให้ความบันเทิงด้วย ทีวีจะอยู่บนโต๊ะ และฉันก็สามารถดูช่องโปรดของฉันได้ตลอดเวลา ตอนนี้เหลือแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ฉันต้องการของเล่นน่ารักน่ารัก และในที่สุดก็ได้เวลาผ่อนคลายกับโค้กสุดโปรดของฉันแล้ว แต่โค้กธรรมดามันน่าเบื่อ ฉันอยากทำให้มันกลายเป็นเครื่องดื่มน้ำแข็ง วิธีทำก็ง่ายๆ แค่ใช้แก้วแบบพิเศษแบบนี้ มันออกมาสุดยอดมาก ได้เวลาลองแล้ว และเพลิดเพลินไปกับวิดีโอตลกๆกัน สุดยอด ฮ่า ฮ่า